พาเด็กมาซื้อจักรยานครับนี่ เด็กอยากได้จักรยาน
อะไรอ่ะหรือว่าเขาขนมาไว้ตรงนี้
ตอนแรกเรามาเดินกันแล้วครับช่วงเย็นนะ เด็กไม่ยอมครับเด็กได้จักรยาน
หรือว่าเขาขนตรงนู้นมาหรือ
ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เขาเขียนไว้เห็นไหม
ไม่ใช่ของมันอยู่ตรงนู้นเขาขนมาไว้นี่เหรอ
นี่ไงป้ายสีชมพูอะ ชำระสินค้า ได้ที่เครื่องแคชเชียร์
เอาสีฟ้าหรือสีนี่
อ๋อต้องเอาเครื่องต้องเข็นรถไปที่แคชเชียร์
เออ
ไม่แล้วมันต้องเติมลมอะไรยังไง
อุ้ยเติมลมด้วย นี่ไงเติมลม ไปเอาปั่นไป ปั่นไปหาที่จ่ายเงินนะไป
เอ้า
แม่ไปปั่นไปหาที่จ่าย
โอเคครับตอนนี้
ไม่เอาไป
ก็เลิกแล้วสีเขียว
ตอนนี้มาทางนี้ลูก
นี่ <laughs> เอา อันนี้7 ขวบนะเนี่ยขี่ประมาณนี้7 ขวบ เนี่ย7 ขวบนะครับ คันนี้ 1,690 บาท จากราคา 2,490 บาทนี่ เด็กอยากได้ครับก็ดีครับจะได้ใช้ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ เพราะว่าน้องสตีบอกว่า ไม่มีจักรยานปั่นเลยนะครับจักรยานตอนเด็กสีแดงที่เคยซื้อนะครับที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ย จักรยานตอนนั้นก็ได้ให้ น้องที่บ้านไปแล้ว
เติมลมให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงแคชเชียร์แล้วนะครับผม เดี๋ยวรอชำระเงิน
หมูมานี่มาจ่ายตังค์เร็ว
<laughs> ปั่นโชว์เลย
เติมลมให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเค ตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะ มีหลายรุ่นเลยนะครับ มีเติมลมให้ด้วย ของเด็กเล็กๆก็มีนะครับ อย่างอันนี้ก็ 2,190 บาทนะ เนี่ย 2,190 2,190 2,590 ก็มีนะครับ มีหลายรุ่นเลย ไหน อันนี้ก็ของเด็ก มีหลายราคาอันนี้ก็มีนี่ไซส์ใหญ่ อันนี้เด็กโตเนี่ย อันนี้เป็นเด็กโต ข้างบนก็มีนู่นๆเต็มเลยนะ
โตแล้วแต่ว่าก็ไม่ จะนี้
นี่อย่างไซส์นี้ก็ 2,190 บาท เติมลมดูรถเราดีกว่า บริการเติมลมให้ด้วยนะ
เด็กเองเลย
รถที่น้องสติลซื้อก็มีสีเขียวนะครับ ที่เราซื้อเป็นสีเขียวอันนี้ก็เป็นสีฟ้านะครับเนี่ย Stronglight STL นะรุ่น STL แต่น้องสติลอยากได้เป็นสีเขียวนะครับเราก็ซื้อเป็นสีเขียวไป โอเคตอนนี้เติมลมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวทดสอบอ่ะ ทดสอบ
เดี๋ยวไปถอดล้อเล็กออกตัวเองปั่นเป็นแล้ว
ลองปั่นลองเบรกลองปั่นแล้วก็ลองเบรกด้วยเตียวลองเบรกดู
เบรกนะเบรกติดไหม
เบรกดิเบรกดิ
นิ้วเบรก
โอเคนะ โอเคเอา
ไปเร็วปั่นกลับบ้านเลยมานี่ปั่นมาทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้ช้าๆเดี๋ยวชนรถเขาอ๋อ ไปช้าๆก่อน อ่ะไป
ปั่นกลับบ้านเราด้วยกัน
ไป เอาความ ไปลงช้าๆนะ ดูนี่ ปั่นรถในโลตัสเลยเห็นไหม โถ ระดับไหนแล้วเอาลง โอเคนะครับตอนนี้ กลับบ้านแล้ว